สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว RadioMaster TX16S Mark II นะครับ ซึ่งตัวนี้สุดติ่งครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นคาร์บอนนะครับผมนะฮะ เป็นคาร์บอน black นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็น AG01 ครับ นั่นหมายถึง stick ของเขานะครับ เป็น gimbal ตัว AG01 เป็นตัวล่าสุดนะครับ ตัวโหดแล้วครับ พูดง่ายๆนะครับผม ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 13,900 นะครับผม ซึ่ง ลูกค้านะครับก็คือพี่ฉัดนั่นเองนะครับ พี่ฉัดเป็นลูกค้าประจำนะครับผมก็ใช้ user VIP ซื้อนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ดีนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็เช็คก่อนที่จะส่งพี่ฉัดนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว RadioMaster TX16S นะครับตัว Max นะครับผมนะฮะตัว Max เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่รองจากมิงชันคิมนั่นเองนะครับผม ตัวมิงชันคิมนะฮะจะเป็น ตัว CNC นะครับทั้งตัวเลยนะครับ CNC ทั้งตัวหมายถึงกรอบนะครับที่ใช้เนี่ยราคาอยู่มา 18,900 กว่าบาทนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองลงมาครับแล้วก็ตัวที่ต่ำสุดนะครับก็อยู่ประมาณ 7-8,000 นะครับแล้วแต่นะครับว่าจะใช้ stick อะไรนะครับถ้าเป็น stick V4 นะครับก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็น stick AG01 แบบนี้นะครับราคาก็จะแพงขึ้นครับแต่แลกกับอะไรครับกับความนุ่มนวลที่บาดลึกนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตแกะเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะฮะก็แกะแบบสวยงามนะครับผม ลอง unbox ดูกันเลยครับว่าเปิดกล่องมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็น unbox นะครับกล่องก็เหมือนกันในทุกๆตัวนะครับผมนะฮะแต่ว่าตัวนี้สติกเกอร์ก็จะแตกต่างครับคู่มืออยู่ในนี้นะครับผมนี่คู่มือนะครับแล้วก็เจ้าตัวสติกเกอร์ที่ให้มาอย่างเท่ครับอยู่ในนี้นะครับผมนะฮะผมจะไม่ยุ่งนะครับผมอ่ะ ขอเปิดพร้อมกันครับตัวนี้ยังไม่เคยเปิดนะครับผมนะฮะตัวนี้ยังไม่เคยเปิดนะครับ เปิดพร้อมกันเลยครับผม 1 2 3ว้า อุ้ยสวยมาก สวยอีกแบบเลย ดูครับพี่น้อง เป็นไงครับ สวยมากนะครับ นะฮะเห็นไหมครับในนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ให้นะครับผมพี่ฉัดได้เตรียมซื้อแบตเตอรี่นะครับ มาให้แล้วผมอยากให้ดู stick ครับนี่ครับผมนะฮะดู stick ครับ โอ้โห ยังโหดยังโหด stick ยังโหด นะครับนี่นะครับ stick ยังโหดนะครับผม นะฮะโหนุ่มมาก นะนี่แหละครับ AG01 ตัวล่าสุดของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับกับ TX16 ต้องเป็น Mark II นะครับ Mark 1 เลิกขายทิ้งได้แล้วครับมาซื้อตัวใหม่นะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับในกล่องก็มีอุปกรณ์ให้โอ้หลายอย่างเลยครับอันนี้กันลื่นด้านข้างก็มีให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวนะครับใส่นะครับผมอีกอันนึงนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะผมยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้หาข้อมูลนะแล้วก็สายนี่นะครับสายอยู่ในนี้นะครับผมสาย USB Type C นะครับผม อ่ะ ก็คือวันนี้อยากให้ดู stick นี่นะครับอยากให้ดู stick อยากให้ดูแกะกล่องออกมาแล้วว่าเขาเป็นยังไงครับกับตัวคาร์บอนนะครับผมบอกเลยครับว่าโหดนะครับโหดเลยสวยผมชอบตรงนี้นะครับผมแล้วดูดุดันมากดูดุดันมากนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ของเขาแท้นะครับผมนี่สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับโอเคครับผมขอใส่ก่อนแล้วกันนะอ่ะโอเคลองเปิดดูครับ
Welcome to HTX. Throttle warning.
สวยครับ นี่ครับผมเป็น
Switch warning.
ATX นะครับผมตัวนี้มาเด่นๆจัดๆเลยนะครับบอกเลยครับว่าโดนจิตโดนใจแน่นอนครับราคามา 13,900 นะครับผมตรงนี้นะครับผมนะฮะ 13,900 ที่ FPVOnly นะครับเจ้าเดียวครับบอกเลยครับว่าเจ้าเดียวนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับมีของอยู่อีกเยอะครับแล้วก็ยังมีของโจชัวนะครับเป็นพวก ELRS นะครับตัวนี้เป็น4 in 1นะครับเล่นได้ F อาร์สกายเล่นได้ประมาณ100กว่าตัวครับนะฮะใครที่เปิดใครใช้อยู่4 in 1นะครับถ้าเกิดอยากจะติดด้านหลังนะครับสามารถใส่ crossfire ได้เราก็มีบริการนะครับ crossfire ให้เป็นคลื่นนะครับผม800 900ตรงนี้เราก็ถนัดเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเด็ดมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ FPVOnly นะครับ